ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า ห้า นาที Bitcoin Dominance ดิ่ง Altcoin พุ่งแรง Binance เงินไหลออก ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ ระวังวาฬจ้องทุบคุณอยู่ ไปหาคำตอบพร้อมกันในคลิปนี้ คลิปนี้ไม่ใช่การชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใด เช้านี้เปิดขึ้นมาเขียวเขียวสดใส แต่ต้องเป็นเขียวที่ระมัดระวังด้วยนะครับ อัปเดตการแข่งนิดนึงนะ ก็ยังคงแผนเดิมนะครับ ยัง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ ก็ยังเหมือนแผนเดิมคือ run trend ไม่เปิดไม้เพิ่มและ ถ้ายิ่งเปิดไม้เพิ่ม เดี๋ยวขาดทุนเพิ่มนะครับ แล้วอาการของการนอนไม่หลับของเติ้ลเนี่ยวันนี้ก็มาแชร์เนาะว่าเมื่อวานเนี่ยผมออกห่างจากกราฟไปพักผ่อนมาก็ดีขึ้นนะครับ นอนหลับสนิทเลย ใครเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่ ลองเอาตัวออกจากกราฟนะ แล้วชีวิตคุณเนี่ยอาจจะดีขึ้นมาได้ครับ ข่าวเตือนเสมอ กราฟมาก่อนข่าวเสมอ คำนี้ไม่เกินจริง อยู่ที่ว่าข่าวนั้นจะสร้างความโลภหรือความกลัวให้เรานะครับ ดังนั้นข่าวนี้เองเนี่ยก็จะมีหลายคนที่ เอ้ย เรา save ตัวเองไว้ก่อนไหม โดน Binance โดนฟ้อง เงินไหลออก ห้าร้อย ล้าน เราจะถอนหรือไม่ถอนดี ผมจะตอบตัวเองแบบนี้ครับ ถ้าเราไม่สบายใจเราถอน แต่ให้เราสบายใจเราก็ไม่ต้องถอนครับ ปล่อยผ่านไปเหมือนวันที่ Stable Coin หลุด peg พอพายุผ่านไป มันก็กลับมา repeg หรือมูลค่าหนึ่งดอลลาร์เท่าเดิมนะ อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองแต่ละคนนะว่าจะเอายังไง แต่เติ้ลให้โจทย์ว่าถ้าคุณไม่สบายใจย้ายครับ แต่ถ้าคุณสบายใจก็ไว้ที่ Binance แหละ อันดับหนึ่ง แต่อย่ามี mindset ว่าอันดับหนึ่งยังไงก็ไม่ล่มนะ เพราะในอดีตอันดับหนึ่งเคยล่มมาแล้วครับ <laughs> อ่ะ ข่าวตัวเลขทางเศรษฐกิจ สัปดาห์นี้เฝ้าวันพฤหัสนะ มี จี ดี พี มีการว่างงานครับ วันศุกร์มี พี ซี อี เป็นสามข่าวที่จะต้องติดตามว่าตัวเลขออกมาอย่างไรบ้างนะครับ น่าจะมีผลกับตลาดคริปโตโดยตรงเลยนะครับ เข้าสู่ช่วงการวิเคราะห์กราฟกันบ้างนะครับ ขึ้นมาเท่านี้แล้วลงนะ เพราะเปิด short อยู่ <laughs> ชื่อช่วงวันนี้นะครับ สัปดาห์ของ Bitcoin เองเนี่ย เรามีมุมมองกันว่ามันจะ rebound ไปถึง target สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย นะครับ ซึ่งขึ้นมาแล้วนะ เบรก สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย มาแล้ว เต้ยคิดว่าในสัปดาห์นี้เองเนี่ยนะ อาจจะขึ้นได้ถึง สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย และท้ายสัปดาห์วันพฤหัสวันศุกร์ต้องรอดูตัวเลขออกมาว่าออกมาแล้วจะทำให้ Bitcoin ดิ่งหรือไปต่อนะครับ ยังไงระมัดระวังกันด้วย สัปดาห์ของ Bitcoin เนี่ยมีมีหลายมุมมองเลยนะครับ เติ้ลจะพูดมุมมองของการ rebound ก่อน แน่นอนว่าเราคุยกันไปแล้วว่าถ้า Bitcoin rebound ครับ ถ้า Bitcoin rebound เราอาจจะจับจังหวะในการเล่นฝั่ง long ตรงนี้ก็ได้ แต่การจับจังหวะในการเล่นฝั่ง long ของผมไม่ได้มาจับจังหวะ long Bitcoin นะ เพราะเติ้ล เล่นในภาพใหญ่คือเปิด short ไว้อยู่ นั้นผมไปเล่น altcoin เพราะว่าถ้าเกิด Bitcoin ขึ้น altcoin นี่มัน to the moon เลยนะ ดังนั้นเติ้ลไม่ได้เทรด long Bitcoin แต่เป็นเทรด long altcoin และปิด short altcoin ที่ผมถืออยู่ทำไมเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับ ดังนั้นใครเปิด long Bitcoin อยู่ตอนเนี้ยถ้าเรามองในภาพเล็กไม่หลุด สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย เติ้ลว่ายังถือได้อยู่ครับเติ้ลว่ายังถือได้อยู่ทำไมเติ้ลพูดแบบนั้นนะ เพราะแบบนี้เติ้ล bias ไงว่ามันน่าจะลง ดังนั้นมี สอง วิธีการคือขึ้นมาที่ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย อาจจะระวังดูก่อนว่าถ้าผ่านไม่ได้อาจจะทำกำไรนะ หรือรอหลุด low เลยนะครับ low ปัจจุบัน สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ถ้าหลุดก็หนีก่อน ทำไมผมถึงมองแบบนี้ ถ้าเราคุยกันในมุมมองฝั่งลงครับ ตอนนี้เราจะสังเกตเห็นว่าภาพหนึ่งชั่วโมงเกิด Hidden Bearish Divergence ซึ่งเวลาที่เติ้ลจะหา setup ในการ short สัก setup หนึ่งเนี่ย เมื่อใน time frame หนึ่งชั่วโมงเกิด Hidden Divergence ภาพเล็กเติ้ลมักจะรอครับ เติ้ลมักจะรอว่า เอ๊ะ ถ้าภาพเล็กนะ มันขึ้นไปทำสัญญาณ Regular Bearish Divergence นะครับ หรือทำราคาที่สูงขึ้นไปอีก แล้วนะครับ ไม่พอนะ รอให้มันหลุด low rebound แล้วฉันจะ short ลงไป ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยครบเลยแสดงว่ามันน่าจะขึ้นมาแถวแถวแนวต้าน แล้วลงไปต่อก็ได้ครับ อันนี้ให้เป็นไอเดียไว้ใครที่อยาก short Bitcoin อันนี้ให้เป็น setup ไว้นะครับ Hidden Bear เกิดแล้วรอ Bearish Divergence ภาพเล็ก หลุด low ไหมหลุด low rebound แล้วกด short ลงไปครับ ทีนี้ใครที่ถือ long จบแล้ว มาดูฝั่ง short บ้าง ฝั่ง short ส่วนตัวผมเคย stop loss ที่ สองหมื่นเก้าพัน เข้าที่ สองหมื่นแปดพันหกร้อย ปัจจุบันเนี่ยให้โซน stop loss ไว้ สอง โซน สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นแปดพันสองร้อย ถ้าดีดเกินนี้ใครไม่โดดผมโดด ถ้าดีดเกิน สองหมื่นแปดพัน ใครไม่โดดผมโดดนะ เพราะว่ามันทำ higher high นะครับ เพราะว่ามันเป็นการทำ higher high ซึ่งผมมองว่าถ้าเกิดมันทะลุขึ้นไปขนาดนั้นน่ะ มันคงไม่ลงและแรงซื้อมันเยอะนะ แต่ถ้ามันขึ้นไม่ถึงตรงนั้นนะครับ เราสามารถมองได้ สอง มุมมอง คือมุมมองที่หนึ่งนะครับ มันจะขึ้นมาที่ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย แนวต้านที่เรามองไว้ และถ้าเกิดเราตี Channel Trend Line ลงไป เอ้า ประจวบเหมาะเหมือนกันเลย มองเป็นแนวต้านเหมือนกันเลยนะครับก็เติ้ลภาวนาว่าให้มันขึ้นมาถึงแค่นี้แหละ แล้วให้มันลงต่อนะ ตอนนี้ถามว่าถ้าผมเลือกหนึ่งมุมมองระหว่างการที่ rebound แล้วพุ่งแรงไปเลย กับผมว่าน่าจะขึ้นมาแถว สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย แล้วลงต่อ เดี๋ยวเรารอข่าววันพฤหัสวันศุกร์ว่าจะมีผลกระทบต่อตลาดยังไง ผมเลือกกรณีหลังนะ เพราะว่าในโครงสร้างราคาจะสังเกตเห็นว่าทำ lower low ใช่ไหม lower low higher low เนี่ย ก็เป็น down trend อยู่ตามโครงสร้างราคา จนกว่าจะเบรก สองหมื่ มื่นแปดพันสองร้อย ถ้าเบรกได้ผมก็จะมองว่าโอเค มันน่าจะลงแค่นี้กำไรน้อย แต่กำไรนะ ฉันต้องยอมครับ ด้านของวันนี้คือไฮไลท์เลย Bitcoin Dominance ขึ้นมาถึงโซนแนวต้าน สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ Bitcoin Dominance คือส่วนแบ่งตลาดของ Bitcoin เทียบกับ Altcoin แบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ พอ Bitcoin Dominance แดงเนี่ย นั่นแปลว่าหนึ่งเงินจาก Bitcoin เนี่ยอาจจะไหลออกไปสักที่หนึ่ง ออกจากตลาดหรือออกไป Altcoin แล้วเราจะสังเกตเห็นว่าช่วงที่ Bitcoin sideway ก่อนที่เขาจะพุ่งมาในเช้าวันนี้ครับ Bitcoin ขยับนิดเดียว เขียวนิดเดียว Altcoin พุ่งแรงเลยครับ Altcoin พุ่งแรงเลย เลยเป็นที่มาที่เติ้ลเปิด short อ่ะไม่ใช่ครับ ที่เติ้ลเปิด long Altcoin ด้วยนะอ่ะจบเรื่องของ Bitcoin ไป Ethereum ครับ ใครเปิด short อยู่นะ ก็ระมัดระวังนะครับ Stop Loss อยู่ที่อ่า Stop Loss อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ นะ ส่วนตัวถามเติ้ลว่าอ่าถ้าเติ้ลจะเทรด Ethereum เติ้ลจะเล่นหน้าไหนนะเติ้ลต้องบอกว่า Ethereum ในภาพใหญ่เติ้ลมองขึ้นนะ เพราะว่าเขาทำ Higher High อยู่ แต่ถ้าเกิดเรา short ลงมาเนี่ย มันเป็นการ short ที่เราบอกว่า เฮ้ย ตอนนี้มันเป็นโครงสร้างขาขึ้นทำ Higher High นะ งั้นฉัน short ที่ยอด แล้วคาดหวังว่าตรงนี้เป็นเพียงการย่อตัวระยะสั้นเท่านั้น และหากเรามองในภาพ time frame เล็กเราก็จะเห็นทรงว่า เอ๊ะ ตรงเนี้ยทำ lower low แล้วนะครับ กราฟกำลัง rebound เปิด short ได้ไหม เป็นผม ถ้าผมคันมือมากๆ ผมว่าเออ ตรงเนี้ยก็พอได้แหละ เพราะว่าตรงเนี้ยมันก็เป็นแนวต้านเนาะ ประมาณเนี่ย พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ พันแปดร้อย โดยถ้าเกิดจะเล่น stop loss ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ และ ที พี แรกนะครับ จะอยู่ที่ช่วง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เราเล่นกันแบบนี้ แต่ถ้าผมเลือกได้ผมจะไม่เล่น ถ้าผมเลือกได้ผมจะไม่เล่น เออ เพราะผมรู้สึกว่า Ethereum อะแรงซื้อเยอะ แรงขายน้อย เราจะมาเล่นฝั่ง long ในโครงสร้างราคาที่ในภาพใหญ่มันเป็น up trend อยู่แบบเนี้ยก็ค่อนข้างไม่ค่อยมั่นใจ แต่ไม่ได้แปลว่าความคิดเห็นของเติ้ลถูกแล้วคุณผิดนะ ถ้าคุณอยาก short เอาเลย ถ้ามันคุ้มเสี่ยงจัดการเลยครับ มี stop loss ก็เพียงพอ stop loss สอง หนึ่งแปดหกศูนย์ จัดการได้ครับ ก็หวังว่ามันจะลงนะ ผมก็อยาก short Ethereum อยู่ นี่คือแผนการของ Ethereum ครับ โอ พี หลังจากที่ผมเปิด short ไปนะครับ ถามว่ามุมมองของเติ้ลยังคงมองลงอยู่ไหม เติ้ลก็ยังบอกบอกว่าใน time frame ใหญ่เติ้ลยังมองลงอยู่ครับ แต่ทีเนี้ยทำไมผมถึงปิด short มาเปิด long เพราะหนึ่ง ไม้ short ของผม risk reward ratio มันน้อยครับ risk reward ratio มันน้อยได้ประมาณประมาณอ่าห้าเท่านะครับ เสียร้อยหนึ่งได้ห้าร้อย แล้วในภาพเล็กครับ ผมไปเจอ setup ที่ได้ risk reward ประมาณเก้าเท่า Risk reward ประมาณ เก้า เท่า ผมก็เลยอ่ะโอเค งั้นเรามาเล่นฝั่ง rebound ดีกว่า แล้วถ้ามันขึ้นไปถึงจุดหนึ่งเราค่อย short ลงมา นี่คือแผนของเติ้ลครับที่สอดคล้องกับ Bitcoin ว่าอ๋อ Bitcoin Dominance ลงนะ พอ Bitcoin Dominance ลง Altcoin อาจจะดีด เฮ้ย เราเปิด short อยู่แต่ risk reward ไม่โอเคว่ะ มันน้อยมากเลย เราเจอ setup ในการเล่นฝั่ง long เราก็เลยเปิด long ขึ้นมานะครับเพื่อให้คุ้มกับกำไรที่สุด คือผมไม่ได้เทรดเอาเท่อะผมเทรดเอาเงินอะคือถ้าผม short ที่ยอดได้ขายให้ดูเท่ไหมเท่นะ แต่เงินมันได้น้อยอะกับผมอะไม่เอาเท่เอาเงินเนี่ยผมเปลี่ยนฝั่ง ตอนเนี้ยถ้าเกิดผมขายฝั่ง long นะ ผมได้ risk reward หกเท่าซึ่งมากกว่า setup ฝั่ง short ที่ผมเปิดมาด้านบนแล้วด้วยซ้ำไปนะครับ นี่คือแนวคิดที่ผมคิด ซึ่งคุณอาจจะไม่ต้องไปทำตามก็ได้นะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัว โอเค โอ พี ครับ หลังจากที่ย่อลงมานานนะครับ เมื่อคืนนี้เกิด pattern แบบนี้เยอะมากครับ ช่วงประมาณ ห้าโมงหกโมง เกิด pattern คิว เอ็ม ขึ้นมาครับ ย่อลงมามี Divergence อ่า ย่อลงมามี Divergence มีการทำให้ Higher High ตี Fibo ลงมาครับ รับซื้อที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็เปิดหน้า long ขึ้นไป โดยการ run trend ก็ดูซิยก High ยก Low ยก High ยก Low โอเค ยังไม่เสียทรงขาขึ้นยังไม่หลุด low ก็ขึ้นไปก่อน ก็ให้มันไหลขึ้นไปก่อนอ่ะและ โอ พี ครับสำหรับฝั่งของไม้ long นะ เติ้ลจะ ที พี แถว สองจุดสองเจ็ดห้า พอเติ้ลมองว่าตรงเนี้ยมันเป็นแนวต้าน แต่ไม่ได้แปลว่ามันจะขึ้นมาแค่นี้แล้วลงเลยนะ ไม่ใช่ แต่เติ้ลเพียงแค่มองว่า เฮ้ย ถ้าขึ้นมาถึงตรงเนี้ย ฉันพอใจในกำไรของฉันแล้ว ฉันเลยโดนออก แต่ถ้าเกิดถามเติ้ลว่า เอ้ย เออจะหาจังหวะ short ที่ สองจุดสองเจ็ดห้า ไหม เติ้ลก็บอกว่าเติ้ลยังตอบไม่ได้ครับ เติ้ลยังตอบไม่ได้เพราะต้องดูทรงกราฟก่อน แต่ถ้าผมจะเปิด short นะ เติ้ลสังเกตเห็นแล้วว่า low มาอยู่ตรงนี้ อ่ะ low อยู่ที่ประมาณ สองจุดหนึ่งแปด รอขึ้นไปทำ bearish divergence หลุด low รี rebound แล้วก็เปิด short ตรงนี้ ถ้าผมจะเปิด short เติ้ลจะรออาการกราฟเกิดแบบนี้ก่อน เราก็ short ตาม time frame ใหญ่ไป แบบนี้โอเคครับ ดังนั้นใครที่เปิด short โอ พี มากับผมเนี่ย ถามว่ากังวลไหมก็ยังไม่ต้องกังวลนะ เติ้ลยังมองลงอยู่นะครับ ก็ดูโซนเนี่ยช่วงแนวต้าน สองจุดสองเจ็ดห้า มันมี action ยังไงบ้างนะครับ ก็เติ้ลจะปิดแถวนี้แหละ แล้วถ้าขึ้นไปได้ไม่ไกลไปมากกว่านี้ ผมว่าจะหาจังหวะ short ตามเทรนใหญ่ต่อ นี่คือแผนของ โอ พี ที่ผมสลับมาครับ keyword คือเทรดเอาเท่หรือเทรดเอาตังค์ risk reward อันไหนเยอะก็ไปอันนั้น แต่มันเพิ่มความเสี่ยงนะ คุณจะรับความเสี่ยงได้ไหม ถ้ามันผิดทางคุณอดเงิน แต่ถ้ามันถูกทางได้ risk reward ที่โคตรดี อันนี้เป็นสิ่งที่คุณเลือกได้ครับ ชอบคำพูดคำหนึ่งมากนะครับ ที่เติ้ลพูดในไลน์แล้วมีอ่า ผู้ติดตามเนี่ยหรือเพื่อนๆนะพูดขึ้นมาว่าเราไม่ต้องวันนี้เราไม่ต้องสนใจหรอกว่าเปิด short เปิด long เราสนใจว่ามันคูณ risk reward ratio เราไหมดีกว่าครับ ARB เติ้ลปิด short แล้วครับ เติ้ลปิด short แล้วนะครับเหตุผลเหมือนกับ OP เลยเพราะว่าตัวของ OP อ่ะตัวของ ARB อ่ะเปิด short risk reward ถามว่ามันดีไหมนะครับมันก็ดีแต่ว่าเปิด long risk reward ดีกว่า <laughs> เนี่ยเติ้ลก็มีการอ่าผมหาก่อนปุ๊บอ่า นี่นะครับเติ้ลปิดไปแล้วนะฝั่งฝั่ง short นะครับแต่ว่ารูปผิด <laughs> ไม่เป็นไรนะเติ้ลปิดไปประมาณนี้ครับแต่เติ้ลปิดไปประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า โซนนี้นะครับคือถามว่าทำไมปิดนะครับเพราะว่าผมอยากเปิด long <laughs> ผมอยากเปิด long นะครับ อ่าทีนี้ใครที่เปิด short ตามผมมาอยู่นะครับหรือว่ามีแผนการ short ที่ทุนสูงๆเติ้ลต้องบอกว่าหากว่ามันปิดเหนือ หนึ่งจุดสามห้า ตรงนี้อาจจะต้องหนีก่อนเนาะเพราะว่าการที่ทำ หนึ่งจุดสามห้า เนี่ยมันคือการทำ higher high อ่าใครเปิด short break หนึ่งจุดสามห้า อันนี้โดดก่อนแล้วทรงกราฟเราจะสังเกตเห็นว่ามันมีการ break out เส้น trend line มาซึ่งเติ้ลก็เลยมีมุมมองว่าในระยะสั้น ARB น่าจะ rebound ขึ้นไปและมุมมองฝั่ง short ครับไม่หลุด หนึ่งจุดสามห้า ถือต่อได้ครับและเติ้ลมีมุมมองว่า ถ้าผมจะ short นะถ้าตอนนี้มือว่างอยากหาจังหวะ short จะ short ตรงไหนดีเติ้ลมองในโซนนี้ครับอ่าโซน สามสิบแปดจุดสอง เนี่ยประมาณ หนึ่งจุดสองแปด หนึ่งจุดสาม ครับ หนึ่งจุดสองแปด หนึ่งจุดสาม จะเป็นเป้าราคาของเติ้ลว่า หนึ่ง ถ้าเกิดมันขึ้นมาแล้วมันมีสัญญาณกลับตัวอาจจะ short ตามทรงกราฟต่อตรงนี้แต่ถ้ามันทะลุ หนึ่งจุดสามห้า เลยคือยอมฝั่ง short ออกก่อนทุกกรณีครับ สอง มุมมองฝั่งลงนะครับสำหรับตัวของ A Arbitrum อ่ะไม่ใช่มุมมองฝั่ง rebound นะครับมุมมองฝั่ง rebound ซึ่งเติ้ลเปิด short และปิดเปิด long และปิดไปแล้วครับ ที พี ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ทีเนี้ยเติ้ลเห็นเหมือนกับ OP เลยเห็นไหมมันเกิด Divergence ครับ อ่าย่อลงมาเกิดสัญญาณ bullish divergence ในภาพ time frame เล็กเห็น Bitcoin กำลัง rebound มามา long altcoin ดีกว่าได้ risk reward ratio ดีกว่าโอ้ยเห็นแล้วนี่ไงเห็นแล้วนี่ไงมีอาการ ทำ high อ่ะตัวผมมองงี้ เนี่ยทำ high ทำ low ยก high ยก low แล้วก็เปิด long กันแถวๆนี้ครับเปิด long แถวๆนี้แล้วลุ้นว่าเบรกแนวต้านที่เป็นเส้นพาดลงมาไหมถ้าเบรกได้ก็ run trend ต่อเห็นไหมใครใครที่เทรดเอาคอยเนี่ย run trend ด้วยทฤษฎีดาวเลยเนาะยก high ยก low อยู่ก็ไม่ต้องออก stop loss ตรงนี้ครับใครเปิด long Arbitrum อยู่ให้คุณ set stop loss ไว้ที่ low ล่าสุดตรงนี้ก็ได้ หนึ่งจุด จุดหนึ่งแปดสี่ นี่คือจุดที่เราจะปกป้องกำไรของเราถ้ามันลงมาแรงนะครับ ถ้ามันลงมาแรง เพราะปัจจุบันเองเนี่ยในภาพ สิบห้า นาทีเราจะสังเกตเห็นแล้วว่า เอ๊ะ กราฟเนี่ยเหมือนจะเริ่มมีสัญญาณ divergence นะนะครับ มีสัญญาณ divergence มี bearish engulfing เกิดขึ้นมาแล้ว สัญญาณตรงนี้ในภาพเล็กเกิดขึ้นมาอาจจะบ่งบอกถึงการ rebound ได้ แต่จะไม่ใช่จุด short ครับ จนกว่าโครงสร้างราคาจะเปลี่ยนเทรนด์ คือหลุด หนึ่งจุดหนึ่งแปด ลงไปนะ ถ้าเกิดผมจะ short นะ ไม่ขึ้นมาถึงเป้าผมแล้ว หนึ่งจุดสองแปด ถึง หนึ่งจุดสาม ถ้ามันขึ้นไม่ถึง ถ้าตรงเนี้ยมันคือยอดของรอบนี้แล้ว ผมจะรอหลุด หนึ่งจุดหนึ่งแปด ขึ้นมาแล้ว short ตามโครงสร้างใหญ่แบบนี้ครับ ดังนั้นสรุปของวันนี้เองเนี่ยสิ่งที่เติ้ลอยากให้ทุกคนวางแผนไว้คือ เราเปิด long ในโครงสร้างใหญ่ที่เป็นโครงสร้างราคาอยู่ ดังนั้นเล่นสั้นพอวางแผนปกป้องกำไรให้เรียบร้อย แล้วใคร bias short เติ้ลว่าอาจจะยังไม่ถึงเวลารอข่าววันพฤหัสวันศุกร์คิดว่าอาจจะมี สัญญาณบางอย่างให้เราเล่นให้เราเป็น setup ได้ครับ และเติ้ลจะเน้นย้ำเสมอว่าเราฟังกันมาทั้งหมดสุขภาพมาก่อนการเทรด ถ้าคุณมีผลกระทบต่อสุขภาพที่เกิดจากการเทรด ให้เอาตัวห่างออกก่อน ให้หยุดก่อน ให้พักก่อนครับ เพราะสุดท้ายกำไรจะเกิดขึ้นมาได้ มันเกิดจากการที่เราสบายใจในการเทรดครับ ส่วนใครอยากมาคุยกับเติ้ลนะครับ สามารถคุยได้ที่ห้อง Line และ Discord ข้างล่างนี้นะ แล้วใครอยู่ในปาร์ตี้หมูกระทะ เรามี mini meeting กันวันอาทิตย์นี้นะครับ รายละเอียดอยู่ในกลุ่ม ไลน์ปาร์ตี้หมูกระทะนะ ก็ไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยแล้วเจอกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยรักและชามะนาวส่วนนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย